สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมมีแอป ที่สุดแสนจะพิเศษนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้เวลาว่างๆของเรา หาเงินหารายได้จากแอปนี้ แค่อ่านบทความหรือแสดงความคิดเห็น แอปนี้ก็จะมีผลตอบแทนมาให้เรา เป็นจำนวนเงินที่อาจจะไม่สูงครับแต่ว่าถ้าเราทำสม่ำเสมอทุกวัน เราก็สามารถมีเงินจำนวนนี้เป็นรายได้เสริมได้ โดยที่แอปนี้ ชื่อว่าแอป cashzine นะครับ เป็นการ โต้ตอบแล้วก็จะมีการรับรางวัลจากการที่เราโต้ตอบแสดงความคิดเห็นหรือว่าอ่านบทความต่างๆ ซึ่งแอป cashzine เนี่ย ที่ผมจะมาแนะนำเพราะว่า เขาสามารถถอนเงินเข้า True Money ได้ หรือ True Wallet ได้ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆโหลดแอปนี้มาติดตั้งได้เลยครับ ใช้เวลาไม่นานครับ เห็นไหมครับเสร็จแล้ว หลังจาก โหลดแอปนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆเปิด หน้าตาแอปนี้จะเป็นเช่นนี้นะครับ ทีนี้ ให้เราเลือกทุกหัวข้อเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเงินความมั่งคั่งการออกกำลังกายกีฬาหนังชื่อเสียงสัตว์เลี้ยงสุขภาพโฮมบริมวิ่ง จากนั้นกดคำว่าเลือกเสร็จแล้วครับ อ่า รายละเอียดนะครับตอนนี้เราเป็นผู้ใช้ใหม่ ผู้ใช้ใหม่ก็คือ อ่ามันจะมีโบนัส จากแอปให้เรา โดยโบนัส อ่าที่ที่โชว์อยู่หน้าจอคือ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ หรือประมาณ สองจุดเก้าหนึ่ง บาท ซึ่งเราสามารถเริ่มเล่นได้เลย แต่กดข้ามไปก่อนครับ อันนี้ สรุปการใช้งานกดโอเค อ่า ให้แอป cashzine เข้าถึงอุปกรณ์สื่อสารรูปภาพ กดอนุญาตครับ อ่า พอถึงหน้านี้หน้าตาก็ ประมาณนี้ครับ นี่คือบทความของแอปนี้ นี่ให้เราเข้าสู่ระบบก่อน เราจะเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook หรือว่า Google ก็ได้นะครับ แต่ผมจะเข้าผ่าน Google กดเข้าไปเลย นะครับ เรียบร้อย ถ้าเพื่อนๆเข้าผ่าน Google ก็จะมีข้อความเช่นนี้นะครับ ให้เรากดยืนยันไปเลยนะครับ ครับ หลังจากเข้าสู่ระบบแล้ว เราก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ จากนั้น ลำดับแรกนะครับ ตอนนี้ยอดเหรียญของเราอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ซึ่งทางแอปจะระบุว่า สองพันห้าร้อย coin เท่ากับ หนึ่ง บาท หรือ สองพันห้าร้อย เหรียญเท่ากับ หนึ่ง บาทนั่นแหละครับ ทีนี้ แอปนี้จะมีระบบ ระบบเชิญ ซึ่งเพื่อนๆใส่รหัส ให้เพื่อนๆกดคำว่าใส่รหัสเชิญ เราจะได้โบนัส แปดพัน เหรียญฟรีๆเลยครับ รอสักครู่นะครับ ครับ พอถึงหน้าจอนี้ให้เพื่อนๆใส่รหัส ห้า สอง สาม เจ็ด สี่ สาม หก แปด แล้วกดส่ง ครับ เรียบร้อยครับ จะขึ้นคำว่า ผูกบัญชีเรียบร้อยแล้ว เหรียญเราเพิ่มขึ้นมา แปดพัน เหรียญเรียบร้อยนะครับ อ่า ง่ายมากเลยครับ ทีนี้รายละเอียดในแอปนี้ไม่ยากครับเพื่อนๆ ให้เรากดคำว่าหน้าหลัก ทีนี้เราจะเห็นบทความมากมาย เราสามารถอ่านได้ทุกอย่างเลยนะครับ อ่า ผมจะลองอ่านบทความนี้ดู เลขาศาลยุติธรรมคนใหม่มอบนโยบายผู้บริหารตรวจเยี่ยมหน่วยงานสำนักงานศาล กดเข้าไปครับ อ่า เราเป็นผู้ใช้ใหม่แอปก็จะมีการแจ้งเตือนว่าคุณจะได้รับโบนัสเหรียญเมื่อตัวจับเวลาหยุดลง ตัวจับเวลาคืออะไรครับ ให้เรากดโอเคปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวจับเวลาอยู่ตรงนี้ รูปเหรียญ ซึ่งมันจะไม่เคลื่อนไหวอะไรถ้าเราไม่ขยับแบบนี้ครับ อ่า ให้เพื่อนๆลองขยับแบบนี้ ขยับไปเรื่อยๆ เหมือนว่าเราอ่านบทความอะครับ นี่ขยับไปเรื่อยๆ ครับผม อ่า ก็จะมีหัวข้อมากมายให้เราอ่านนะครับ คุณชอบอาหารจานด่วนอะไร อ๋อ มิกทองระยะเผยภาพห้องน้ำมาแล้ว ห่วงแม่ขนของหนีน้ำท่วมที่สระบุรี ว้าว โยโควิด ถอนหวด เบเอฟเป ปาริสบา อ่า ถ้าเราไม่เลื่อน ไม่เลื่อนบทความหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เหรียญมันก็จะไม่เดิน ให้เราเลื่อนไปเรื่อยๆครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆ ครับผม อ่า ได้แล้ว เราก็เลื่อนถึงตอนนี้แล้วก็อ่านไป เราให้เกรดมันเต็มนะครับ เกรดสีส้มนะครับ เต็ม พอเต็ม กล่องสมบัติมันก็จะขยับนะครับ ทีนี้เราก็กดที่กล่องสมบัติ ปึ๊บ ว้าว เห็นไหมครับ ได้มาอีก ยี่สิบสอง เหรียญ โอ้ย ง่ายๆเลยครับ เราอ่านได้ทั้งวันนะครับ เราก็ทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ นี่คือในส่วนอ่านบทความนะครับ ต่อไปในส่วนโหลดแอปนะครับ ก็จะมี No Novele TikTok Fun Flip แล้วก็แพ็กเกจเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งก็จะมีเหรียญที่เขากำหนดว่าเราจะได้เท่าไหร่หลังจากโหลดแอปนี้ เช่น Novele เราจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ TikTok เราจะได้ หนึ่งพัน เหรียญ FunFlip เราก็จะได้ สองพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ ตรงนี้เราสามารถทำเงินโดยการโหลดแอปได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองโหลด FunFlip ดูนะครับ ได้เหมือนได้เยอะดี อ่า โหลดติดตั้ง รอสักครู่ครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ กดเปิดครับ อ่า หน้าตาก็จะคล้ายๆแอปนั้นเลยนะครับ แล้วก็กดไปเหมือนเดิม เรียบร้อย โอเค โอเค ปึ๊บ เราก็ลองเข้าสู่ระบบดู อ่า เข้าสู่ระบบแล้ว ทีนี้เราลองลองปิดแอป ปิดแอปลง อ่า ระบบขึ้นว่าประมวลผล อ่า กำลังประมวลผลอยู่ เรียบร้อยครับ ว้าว ได้แล้วครับ ดาวน์โหลด FunFlip เข้าสู่ระบบ เราก็จะได้มา สองพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ ไหนลองมาเช็คยอดดูสิ ว้าว ขึ้นแล้วครับ ตอนนี้เหรียญของผมเป็น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบสอง เหรียญ โอ้ สุดยอดมากเลยครับ โดยที่ว่า สองพันห้าร้อย coin นั้น จะเท่ากับ หนึ่ง บาท อ่า เพื่อนๆก็สามารถสะสมเหรียญไปได้ทุกวันนะครับ โอ้ ง่ายมากเลย เราก็มาดูหน้านี้เป็นประจำนะครับ เพื่อว่าเราจะสามารถหาเงินจากการโหลดแอป หรือว่าจากการอ่านบทความ และอีกส่วนที่สำคัญนะครับ สำหรับคนที่มีเพื่อนเยอะมาก เราสามารถชวนเพื่อนได้มาตรงเมนูชวนชวนเพื่อนนะครับ นี่รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ คือว่าเราเชิญเพื่อนใหม่แต่ละคนเราก็จะได้แพ็กเกจ สามหมื่น เหรียญนะครับ โดยจะแบ่งเป็น เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญคือจะเข้าให้เราเลย แล้วต่อมาเมื่อเพื่อนอ่าน อ่า ใน อ่าน อ่านบทความในแอปเป็นเวลา สาม วันติดต่อกัน เราก็จะได้โบนัสอีก หนึ่งหมื่น เหรียญ แล้วต่อมา อ่า ถ้าเรา ถ้าเพื่อนของเราอ่านโบ อ่านบทความในแอป เจ็ด วันติดต่อกัน เราก็จะได้อีก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญ รวมแล้ว สามหมื่น เหรียญนะครับ โดยรวมๆก็จะประมาณ เจ็ด วัน ถ้าเรา สิบ คน สิบ คนก็ สาม สามแสน สามแสนสองพันห้าร้อย เหรียญประมาณ แป๊บหนึ่งนะครับ สองหมื่นห้าพัน เหรียญ อ่า สิบ บาท สองแสนห้าหมื่น เหรียญ ร้อย บาท โอ้ เจ็ดวัน เรา เราก็จะได้เงินประมาณ ร้อย กว่าบาท ร้อย กว่าบาทนี่ก็ สามารถใช้ในการดำเนินชีวิตได้ประมาณ สองวันเลยนะครับ สำหรับยุคนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการโหลดแอปนี้แล้วก็มาอ่านบทความต่างๆ แล้วก็โหลดแอปตามรายชื่อข้างบนนะครับ เราก็จะได้เหรียญมาโดยง่าย หรือถ้าใครอยากได้เงินเร็วเยอะแล้วก็เชิญเพื่อนก็ได้นะครับ แต่ลำดับแรกนะครับ เพื่อนๆต้องใส่รหัสเชิญก่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถใส่ของผมได้ไปได้ไปเลยนะครับ โดยกดคำว่าใส่รหัสเชิญตามต้นคลิปนะครับ แล้วก็ใส่รหัส ห้าสองสามเจ็ดสี่สามหกแปด เราก็จะได้สามเอ้ยเราก็จะได้ แปดพัน เหรียญมาเลยนะครับ อ่าเรามาดูประวัติกันดีกว่า ก็ยังไม่มีนะครับ ถอนเงิน อ่า ในส่วนถอนเงินนะครับ ก็จะถอนอยู่ สาม ระบบ True Money Wallet PayPal แล้วก็เงินมือถือนะครับ หรือค่าโทรศัพท์ แต่ผมแนะนำคือ True Money Wallet นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี หนึ่ง บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สองร้อยห้าสิบ บาท ห้าร้อย บาทนะครับ ตามลำดับ ค่าบริการค่าบริการไม่มีนะครับ ถ้าเรามียอดครบตามที่เขากำหนด เช่น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มียอดครบ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญ เราก็จะสามารถถอนได้เลยนะครับ โอ้ ง่ายมากเลยครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ถ้าผมสามารถถอน ถอนได้แล้วจะมาแนะนำเพื่อนๆอีกรอบนึงนะครับ ว่าแอปนี้สามารถถอนได้จริง แต่ว่าก็จะมีคนอื่นรีวิวเช่นกันนะครับ ว่ามันถอนได้จริงๆนะครับ ครับผมก็ลองโหลดมาใช้ดูนะครับ ไม่เสียหลาย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตาม อ่า channel ของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ